ตอนเด็กเด็กข้อยจำได้ว่าข้อยกับน้องชายสองคน นอนอยู่เทิงบนบ้านสองคนพี่น้อง พ่อกับแม่เพิ่นบ่อยู่ จำความได้ว่า อั่น บ้านเราสมัยแต่กี้มันสิเป็นสังกะสีอ้อมเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมีรูปล่องน้อยน้อยไว้ท่าเหลียวเบิ่งแม่นบ่ บัดยามคืนพี่น้อง มีอยู่คืนหนึ่ง นอนกับน้องสองคน อั่น นอนนอนดึกดึกแล้วล่ะ ได้ยินเสียงคนเคาะประตูดังเลยพี่น้อง ปัง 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 สามสี่รอบพี่น้อง โอ้ย ข้อยกับ อั่น น้องย้านแรงพี่น้อง ด้วยความที่อยากรู้คือกัน ว่ามันเสียงผู้ใดมาเคาะประตู คือดังคักแท้ เพราะว่าบ้านข้อยกับบ้านยาย บ้านตาสมัยแต่ก่อน มันสิติดกันเนาะพี่น้อง ประตูบ้านเพิ่นกับหม้องที่เรานอนอยู่เทิงบ้านเนี่ย มันเหลียวหากันพ้อแม่นบ่สมัยแต่ก่อนน่ะ หั้นล่ะพี่น้อง ข้อยกับน้องน่ะ ก็พากันจูงมือกันเดะ คลานเข้าไปช้าช้า คลานเข้าไป เสร็จแล้วก็เหลียวเบิ่งรูปล่องน้อยน้อยแหมพี่น้อง เหลียวเบิ่งแล้วน่ะ เหลียวตามเสียงเดะพี่น้อง ก็เหลียวอยู่บักโดนน่ะ อีเสียงเคาะนั่นน่ะ มันก็บ่หยุดลงจักเที่ยเดะ โอ้ย ข้อยกับน้องนะ ป๊าด เสียงอิหยังล่ะ เหลียวเบิ่งก็คือบ่มีคนว่าซั้น เว้านำน้องสองคนเดะพี่น้อง เว้าค่อยค่อยดอกว่า ย้านเขาได้ยินแหม ในใจหนึ่งก็คิดเดะ คิดกับน้องว่า มันแม่นเสียงอิหยังล่ะฮึ บ่กล้าปากบ่กล้าเว้าแรงแหมพี่น้อง ย้านใจหนึ่งน่ะ ย้านเป็นคน อีกใจหนึ่งก็ย้านเป็นสิ่งที่มองบ่เห็นแหมพี่น้อง เออ ข้อยกับน้องก็เลย อั่น เงียบเงียบที่สุดเลย ก็เลย อั่น พากันน่ะจับมือ จับมือกันแล้วถอยหลังถอยหลังมา เข้ามุ้งนอนแหมพี่น้อง เอาผ้าห่มมันน่ะ แล้วก็เปิดไฟฉายสมัยแต่ก่อนเนาะ โอ้ย เทิงหัวบ่อนแหมพี่น้อง ห่มผ้านวมสองคนกับน้องสองคนน่ะ กอดกันอิงติง ย้านก็ย้าน พ่อกับแม่ก็บ่อยู่ โอ้ย สมัย สมัยแต่เก่าน่ะ เป็นตาย้านคือหยังเดะพี่น้อง เออ บัดเช้ามานั่นน่ะ มาเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่ก็บอกว่า บ่มีหยังดอกหล้า มันบ่มีหยังดอกว่าซั้น เออ ข้อยกับน้องก็บ่ได้เชื่อปานใดดอก แต่ก็ว่า เออ เพิ่นก็อยากเฮ็ดให้เราสำบายใจเนาะ ยามเราอยู่สองคนพี่น้องหั้นนะ อืม บัดทีนี้มันสิมีน้าเขยข้อยเดะ อั่น จนบักโดนแล้วน้าเขยข้อยน่ะ เพิ่นตาย แม่กับพ่อก็เลยมาเล่าให้ฟัง ว่า อั่น หนูสองคนน่ะ เชื่อเรื่องผีพรายบ่ลูกว่าซั้น ข้อยกับน้องน่ะ สมัยแต่ก่อนมันก็บ่ได้มีโทรศัพท์เนาะ บ่ได้มีโทรทัศน์ บ่ได้มีสื่อต่างต่างอย่างสมัยนี้เดะพี่น้อง พอสิได้รู้ว่าผีพรายมันคืออิหยัง แต่ก็ฟังคนเฒ่าคนแก่แถวบ้านเล่าให้ฟัง ก็พอสิเข้าใจนะพี่น้อง ว่ามันแปลว่าหยังเนาะ โอ้ย ข้อยกับน้องพอฟังแล้วนะ พ่อกับแม่บอกว่า มันเป็นผีพรายที่เขาสั่งให้มาตามหาน้าเขยนี่ล่ะ อืม สมัยแต่เก่าเนาะ อั่น น้าเขยนี่ ทางญาติพ่อแม่พี่น้องเขานั่นน่ะ บ่มัก บ่มักฝั่งของ อั่น ข้อยแหมพี่น้อง เออ ก็เลย อั่น ตอนนั้นน้าเขยนี่ป่วย ป่วยใกล้แล้วล่ะ เพิ่นก็เลยสั่งเนี่ย ผีพรายตนเนี่ย ให้มาตามหาพี่น้อง ก็มาตามถูกบ้าน ข้อยก็บ่เข้าใจดอกว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะ บ้านเรามันบ่ได้มีจั่งซั้นเนาะ ก็บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดแบบใดกันเนาะ แต่มันมีอีหลีเดะพี่น้อง อันนี้ข้อยน่ะเป็นเด็กน้อยยังบ่เชื่อเนาะ แต่ว่ามันเห็นกับตา ด้วยความเป็นเด็กน้อยก็ย้านผีอยู่แล้วเนาะ โอ้ย เห็นกับตาก็เชื่อซั้นแหล้ว โอ้ย มันเสียงอิหยังมันคือสิดังปานนั้นแม่นบ่ แถมบ่มีคนพร้อมเดะ ดังดังก็อยู่ข้างล่างบ้านเจ้าของเนี่ย เห็นประตูมันดังเติ้มเติ้มเติ้ม กระเพื่อมพร้อมเดะพี่น้อง แต่บ่มีคน เจ้าว่ามันจะเสียงหยังซั้นน่ะ แม่นบ่ โอ้ย ข้อยกับน้องนะ พอฟังพ่อกับแม่เล่าจั่งซั้นแล้ว ขนคิงนี่ลุกเลยพี่น้อง พ่อกับแม่ก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกหล่า เขามาตามหาคนของเขาแล้ว เขาได้คนของเขาไปแล้ว เขาก็บ่ได้มายุ่งเกี่ยวนำเราแล้วล่ะบัดนี้ว่าซั้น ข้อยกับน้องก็คือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง เล่าให้ฟังแล้วก็ต้องย้านเป็นธรรมดาเนาะ สมัยแต่เก่าน่ะ มันเป็นตาย้านคือหยังนี่เดะพี่น้อง เออ มีเรื่องเล่าหลายเรื่องที่ข้อยอยากสิเล่าให้ฟังพี่น้อง ข้อยประสบพบเจอมากับตัวเองซุเรื่องล่ะ แต่ข้อยก็สิเล่าไปทีละเรื่องทีละเรื่องให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะ เอาจั่งซี้ดีกว่าเนาะ โอ้ย มันมีแต่เรื่องย้านย้านเดะพี่น้อง มันมีแต่เรื่องน่ากลัวมากเลย สำหรับคนที่ย้านผีแรง ย้านสิ่งที่มองบ่เห็นแรง นี่ล่ะพี่น้อง แล้ว อั่น สำหรับคนที่มักฟังเรื่องนี้พี่น้อง โอ้ย ฟังแล้วอะเป็นตาย้านคือหยังเดะ ถ้าว่าอั่นผู้ใดเจอ พบเจอใหม่ใหม่พี่น้อง โอ้ย ย้านแรงคือหยังนี่เดะ มืดก็มืดเนาะ บ่ได้มีไฟคือจั่งสมัยนี้เดะ คันเราสิลุกมาเปิดไฟตอนนั้น ก็ย้านเขาสิเห็นพี่น้อง ไผสิลุกขึ้นมาเนาะ แม่นบ่ หมู่เจ้าว่า เออ โอ้ย สมัยแต่กี้ย้านย้าน อิหยังข้อยก็ย้านไปหมด บัดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็พอเข้าใจ พอที่สิรู้เรื่องว่าอิหยังเป็นอิหยังเนาะ ก็สิบ่ค่อยย้านปานใด สมัยนี้มันบ่ค่อยเหมือนสมัยแต่เก่าพี่น้อง มันก็บ่ค่อยมีเรื่องเล่าให้ฟังปานใดดอก แต่ก็ยังมีเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง อย่าว่ามันบ่มีเด้อ อืม วันนี้ข้อยก็สิมาเว้าให้ฟังส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อือ เปลี่ยนแนวเฮ็ดเบิ่งเนาะ แม่นบ่ อือ แต่ว่าอันนี้เล่าจากเรื่องราวที่ประสบพบเจอมากับตัวของตัวเองกับน้องชายพี่น้อง อืม มีอีกเรื่องราวอีกหลายเรื่องเลยสมัยตอนเด็กน้อย จำได้เดะพี่น้อง จำได้ซุเรื่อง มันก็สิมีบางเรื่องที่จำบ่ได้แหน่ล่ะ แต่เรื่องนี้ข้อยจำได้แม่นยำมากเลย เพราะว่าเห็นกับตา พ้อกับตาว่าบ่เห็นมีผู้ใดเลยพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มื้อหลังข้อยสิมาเว้าเรื่องเป็นตาย้านให้ฟังอีกเด้อพี่น้องเด้อ